สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถตู้นะครับ เป็น Toyota Hiace นะครับ นี่ ก็ เป็นรถรับส่งเด็กนักเรียนเก่านะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกัน คันนี้ก็จะได้ยางใหม่หมดเลยนะครับ 4 เส้น มียางปี 21 แล้วก็ปี 20 ยางใส่แค่ปีเดียวนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูภายในนะครับ อันนี้ภายใน คันนี้ภาษีครบหมดเลยนะครับ ภาษีเต็มอยู่เลย ห้องเครื่อง อันนี้ผมเปิดห้องเครื่องก่อนเลยนะ เบาะ ล้อแม็ก รถก็ยังทรงดีอยู่นะครับ เครื่องก็ติดนิ่มดีนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเดี๋ยว เปิดซ้ายเปิดขวาให้ดูก่อนนะครับ ประตูสไลด์ ประตูสไลด์ได้ปกตินะครับ ก็คันนี้ก็ได้เดิมดีนะครับ บางๆดีครับ ส่วนโช้คฝาท้ายคันนี้จะ ย้วยนะครับ ด้านท้ายเราก็ต้องมันจะมีเหล็กค้ำอยู่ด้านซ้ายนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้ก็เกจวัดน้ำมันขึ้นครับ แล้วเกจความร้อนนี่อยู่ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าเรือนไมล์เขาไม่ขึ้นให้นะ แล้วก็ คันนี้ทำหม้อน้ำแล้ว แล้วก็เปลี่ยนใบพัดหน้าเครื่องมันครับคันนี้ ก็ภายในก็สะอาดสะอ้านเนาะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวผม เปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟหน้านะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน นะครับ คันนี้เลขเครื่องเลขตัวถังครบหมดนะครับ ตรงหมดนะครับ ไม่มีสวมทะเบียนมานะครับ น้องเครื่อง น้ำนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องยังไม่มีไอเลยนะ แล้วผมอันนี้มันแน่นนะ ผมบิดแน่นไปหน่อยนะ ก็เลยพอดีมาถ่ายข้างนอกก็เลยหมุนไม่ออก เดี๋ยวผมมาเบาะลงให้ดู อันนี้ก็ราคาหลักหมื่นครับ นี่พอเราเบาะลงปุ๊บ เบาะ3แถวบันไดครับ ยาง Firestone นะครับ ปี21แต่ข้างหลังปี20นะครับ คู่หลัง แต่ท้ายออกครบนะครับ แล้วก็มี ที่บังซุ้มล้อมาด้วยนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ อันนี้เอกสารชุดโอนครบหมดเลยนะครับ จะได้ตัวถังบางๆนะ แต่น้ำอะไรก็สภาพดีนะครับเดี๋ยวให้ดู ใช้น้ำนี่ ได้สภาพเดิมอยู่นะครับ ทั้งขวาและซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็ขับทางไกลได้เลยครับคันนี้ เอาไปก็ไปถ่ายของเหลวอย่างเดียวครับ ควันไม่ไหลนะ ข่าวๆก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0808458384 นะครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไป ขายของตลาดนัดของผมครับนะฮะ รถหลักหมื่น ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ